Kraken ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Kraken หรือตอนที่ 3 ของซีซั่นแรก ตามเนื้อเรื่อง Kraken ถูกคนที่อาศัยในทะเลสาบแห่งหนึ่งพบเห็นเมื่อประมาณหลายร้อยปีก่อน แต่แน่นอนว่าการมีอยู่ของมันก็ถูกคนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เบน เกวน และปู่แม็กซ์ ก็ได้ไปเที่ยวที่ทะเลสาบดังกล่าว และไม่รู้ว่าโชคชะตานำพาหรืออะไร เบนที่อยู่ในร่างโฟอาร์มก็บังเอิญถูกมันเล่นงานเข้าให้ สร้างความตกใจให้กับเบนเป็นอย่างมาก เจ้าตัวเลยรีบไปบอกเหตุการณ์นี้ให้เกวนกับปู่ฟัง แต่เกวนก็ไม่เชื่อเพราะเพิ่งโดนเบนเกลียนใส่มาก่อนก็เลยยังเคืองนิดหน่อย ส่วนปู่แม็กซ์ก็พยายามพูดให้เบนลืมๆมันไป อาจจะเพราะว่าปู่ไม่อยากให้เบนเจอกับเรื่องราวที่อันตรายก็เป็นไปได้ อย่าลืมนะครับว่าปู่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในสมัยหนุ่มๆ คงไม่อยากให้หลานเข้าไปเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้ เช้าวันต่อมาเบนกับปู่ได้ล่องเรือไปตกปลากัน ซึ่งเป็นกิจกรรมปกติที่เด็กและครอบครัวทำกันในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน แล้วก็ตามดวงของเบนครับ ไปที่ไหนก็เจอเรื่องที่นั่น เจ้าแครกเคนจู่ๆก็ปรากฏตัวออกมาอย่างกระทันหัน สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับคนในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาอาละวาดฆ่าคนไปมั่วๆนะครับ แล้วจู่ๆมันก็หันไปโจมตีเรือของกลุ่มมิตรมัจฉา และมันได้พยายามจะขโมยกล่องใบใหญ่ไปจากเรือ แต่โจนาหัวหน้ากลุ่มมิตรมัจฉาก็เข้าไปแย่งคืนแบบสุดกำลัง ทำให้เบนต้องเข้าไปสกัดแครกเคนเอาไว้จนมันถอยไปก่อน แต่มันก็อาศัยจังหวะที่ทุกคนเผลอฉกไปได้กล่องหนึ่ง แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้เบนสงสัยว่าทำไมแครกเคนถึงโจมตีเรือลำนี้ และแถมยังเพ่งเล็งเป็นพิเศษอีกด้วย และตัวโจนาเองก็หวงกล่องที่แครกเคนขโมยจนดูผิดสังเกตต่างหาก เกวนจึงลองค้นข้อมูลดูก็เจอความจริงว่าโจนาเป็นพวกล่าสัตว์หายากเพื่อเอาไปขายให้คนรวย โดยเป้าหมายของพวกมันในครั้งนี้ก็คือไข่ของแครกเคนและโม้ว่านี่คือไข่ที่มีราคาที่แพงที่สุดในโลก แล้วถ้าทำได้มันก็จะจับตัวแครกเคนไปด้วย เบน เกวน และปู่แม็กซ์เลยตั้งใจจะไปหยุดแผนดังกล่าว และรวมถึงแครกเคนเองก็ไปทวงไข่ของมันคืนด้วยในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้ตอนนี้เกิดการต่อสู้ที่ชุลมุนวุ่นวายมากๆ โดยเฉพาะเบนที่ต้องเข้าไปแย่งไข่กับโจนา แต่ท้ายที่สุดแล้วเบนก็สามารถเอาไข่ไปคืนที่รังของแครกเคนได้สำเร็จ พร้อมกับจับตัวโจนาและพรรคพวกให้อยู่ในสภาพที่พร้อมโดนยัดเข้าซังเต หลังจากทุกอย่างในตอนจบลงแครกเคนก็กลับไปเฝ้าไข่ของมันอย่างสงบสุขใต้ทะเลสาบ และไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลยในภาคคลาสสิก เมื่อเข้าสู่ช่วง Alien Force กับ Ultimate Alien แครกเคนก็ไม่มีบทบาทรวมถึงไม่มีการกล่าวถึงเลยอีกด้วย แต่พอมาเข้าช่วง Omniverse แครกเคนก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งหลังจากหายไปนาน มาในตอนแรกกับตอนไปตกปลากัน หรือ Ben 10 Omniverse ตอนที่ 12 แครกเคนถูกกัปตันครอกนำไปเลี้ยงไว้ในฐานะสัตว์เลี้ยงเฝ้ายาม และได้เข้าต่อสู้กับเบนและรูค ท้ายที่สุดเบนก็แปลงเป็นแครสฮอปเปอร์เพื่อเข้าไปก่อกวนภายในร่างกายของมันจนกระทั่งมันสลบไป ตอนที่ 2 ครอบครัวรีเดลรวมตัวหรือ Ben 10 Omniverse ตอนที่ 68 แคร็กเคนได้มาขโมยอาหารที่มารีเดลทำมาเลี้ยงลูกๆกับเบน และเกือบจะได้บวกกับครอบครัวฝั่งม้า แต่มันก็โดนซีรีสมาใช้พลังทำให้มันนอนหลับไปก่อน แล้วก็โผล่มาอีกครั้งในตอนที่ตอนนี้กำลังจะจบลง เพราะซีรีสได้สั่งให้แคร็กเคนเข้าโจมตีเบน แต่ว่าซันดราก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นด้วย ทำให้ม้าเข้าไปต่อสู้ แล้วเหวี่ยงมันลงกับทะเลสาบใต้ดินไป แล้วมันก็ไม่ได้กลับมาปรากฏตัวหรือมีบทบาทอีกครั้งเลย บทบาทของแคร็กเคนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มันปรากฏตัวออกมาน้อยพอสมควร แต่ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาน่าจดจำ และบทบาทในตอนเปิดตัวก็ทำออกมาได้ดีงามครับ มีเหตุผลในการปรากฏตัวที่ดูแปลกใหม่ในตอนนั้น เพราะมันจะไม่เหมือนกับพล็อตสัตว์ประหลาดอาละวาดในยุคก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ที่มักจะออกมาอาละวาดแบบไม่มีมิติอะไร มาเพื่อให้ฮีโร่จัดการหรือไม่ก็มาเก็บคนเล่นๆ ข้อมูลจำเพาะของแคร็กเคนนิสัยไม่ปรากฏแน่ชัด แต่คาดว่ามันเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่อย่างสงบสุข เพราะไม่มีข่าวที่แคร็กเคนทำร้ายคนเลย แต่มันจะดุร้ายหากไปขโมยไข่ของมัน ก็เหมือนกับสัตว์ปกติบนโลกของเราที่ห่วงลูกและพร้อมจะปกป้องลูกเมื่อลูกเจออยู่ในอันตราย และมันถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่สัตว์ลึกลับที่มีถิ่นกำเนิดบนโลก แม้มันจะมีหน้าตาที่ดูหลุดโลกไม่เหมือนกับสัตว์ปกติบนโลกของเรา แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์บนโลกมนุษย์นะครับ คุณเดลลิกก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่เอเลี่ยน และแคร็กเคนนั้นยังเป็นสัตว์ประหลาดที่กินเนื้อเป็นอาหาร และออกลูกเป็นไข่ และแคร็กเคนที่ปรากฏให้เราเห็นนั้นมันจะเป็นตัวเมีย ความสามารถประจำตัว หายใจใต้น้ำได้ ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว มีฟันอันทรงพลังที่สามารถกัดชุดเหล็กแข็งๆให้พังได้ในครั้งเดียว สามารถใช้หนวดของมันโจมตีเหมือนกับแส้ได้ มีผิวหนังที่ทนทาน จุดอ่อนแพ้คลื่นเสียงความถี่สูง สังเกตได้จากฉากที่โจนาใช้คลื่นเสียงความถี่สูงโจมตีใส่มัน มากันที่สาระน่าสนใจของแคร็กเคนกันเลยดีกว่าครับ แรงบันดาลใจของแคร็กเคนมาจากตำนานหมึกยักษ์คราเคนนั่นเอง ผู้ที่ออกแบบตัวละครนี้ก็คือคุณเดฟจอห์นสัน จุดเล็กๆที่น่าสังเกตก็คือตอน The Kraken มีความคล้ายคลึงกับตำนานเนสซี เช่น แคร็กเคนอาศัยอยู่ในทะเลสาบเหมือนกับเนสซี ภาพถ่ายของแคร็กเคนที่กัปตันชอมีก็มีลักษณะคล้ายกับภาพถ่ายของเนสซี แต่อาจจะแค่บังเอิญก็ได้นะครับ เพราะทีมงานไม่ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาเอาเนสซีมาเป็นต้นแบบในการเขียนบทตอนนี้ โดยตอนนี้จะมี reference ถึงจอปี 1975 เช่น ฉากที่แคร็กเคนว่ายน้ำโดยโผล่แค่ส่วนหัว ซึ่งก็เอามาจากฉากอันเป็นเอกลักษณ์ของฉลามในเรื่องจอ กับนิสัยของกัปตันชอลซึ่งอ้างอิงจากควินตัวละครในเรื่องเดียวกันอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติคราเคนในตอนนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ